สวัสดีครับ เอ เอส Play ขอนำชมมาที่สนามเขาคลองสเตเดียมครับเพื่อชมศึกฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ครับเป็นการพบกันระหว่างชัยนาทฮอร์นบิลครับพบกับนครปฐมยูไนเต็ดแต่วันนี้มีคุณวิศรุตบีบำรุงแล้วก็ผมสุภเริกษ์ศรีทองเขียวรับหน้าที่เป็นทีมงานผู้บรรยายครับ ผู้ตัดสิน ให้สัญญาณครับชัยนาทฮอร์นบิลเจ้าถิ่นครับมาในเสื้อชมพูกางเกงดำครับ บอลทุบไกลอีกครั้งครับ ทุ่มมาคราวนี้ยังมงเคลียร์ไม่ได้แล้วก็ตวัดยิงโหแต่ว่ายังล้มตัวเซฟไม่ได้ครับลูกยิงของเชกินี่
นี่ภาพช้าเป็นจังหวะได้ลุ้นของเซกินี่ครับ ที่ได้ยิงซ้ายแม่เท้าหลักไม่ดีมาลื่นไปหน่อยครับ
ทำชิ่งเร็วครับ หนึ่งสอง สวยเลยครับได้หลุดไปแล้ว ข้างหน้ามี จ่ายไปที่เนโต เนโตโดนบังอยู่สามด่านครับ จ่ายเรียดโอ้โหทำชิ่งหนึ่งสองแล้วก็ได้กดด้วยขวาครับโดยกฤษณะโอ้โหแต่ว่าบอลหลุดกรอบออกไป บาด้ามาที่ทางโดนเสียบล้มลงไปครับโอ้โหผู้ตัดสินไม่ให้จุดโทษครับโอ้โหการสอดเข้าไปของภาสกรครับ โดนคนนี้เสียบล้มครับโอ้โห
นี่ครับโอ้โห ภาสกรจะไปครับแล้ว สไลด์ไว้ครับ
จ่ายยัดเข้ากลางวันมาอยู่ที่ภาสกรจ่ายตัดแนวรับมาได้อาลียิงโอ้โหยังติดเซฟนัชชานนท์ครับโอ้โหยังยืนตำแหน่งได้ดีครับ
ดูภาพช้าอีกครั้งครับ หลายช่องให้สวยนะครับภาสกรแล้วยิงซ้ายไม่จับเลยครับบาดารี
แต่ยังโดนเนโต้ลงมาเล่นเกมรับยังครองบอลต่อภูมิพัฒน์ได้หยอดเข้ามาแล้วก็สะบัดโดยบาด้าลีครับโอ้โหแต่ว่าบอลไม่เข้ากรอบครับ ชัยนาทจะโต้กลับเร็วภาสกร เพื่อนเติมแล้วครับจ่ายด้วยซ้ายเป้าหมายอยู่ที่บาด้าอาลี ข้างในวรายุทธเข้าไปรอแล้วครับ บาด้าอาลีหยอดวรายุทธโอ้โหยิงไม่โดนครับโอ้โหโดน บางๆเฉียดๆครับไม่เข้ากรอบ เปลี่ยนมาที่วรินทร์ข้างในมีตัวเลือกได้หยอดเข้ามาแล้วก็ได้ตวัดยิงโอ้โหแต่ว่าบอลหลุดกรอบไปครับอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์บอลหลังลายเวลลิงตันพีโอลี่ได้ตับบันข่าวนี้โอ้โหตุ้งตะข่ายไปเลยครับ ชัยนาทฮอร์นบิลได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับจากเวลลิงตันพีโอรี่
เป็นประตูสุดสวยเลยนะครับดูภาพช้าครับ ขึ้นทางขวาครับภูมิพัฒน์ยกมาให้แล้ววอลเล่ไม่จับเลยครับบอลพุ่งเสียบหน้าต่างเสาไกลเข้าไปครับ โอ้โห เข้าข้อดีเหลือเกินนะครับเป็นลิงตันพีออรี่
ภาสกรเปลี่ยนมาที่บาด้าอาลีแม่นด้วยครับ บาด้าอาลี เข้าสายข้างขนาดปั๊มหลอกแล้วก็กดข่าวนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ชัยนาทฮอร์นบิลหนีห่างเป็น สองศูนย์ ครับจากการยิงสุดสวยของบาดาอาลี
ยิงเช็ดเสาเข้าไปเลยครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นลูกยิง อีกหนึ่งลูกยิงที่สุดสวยก็ว่าได้เลยครับ บอลจากทางด้านซ้ายครับบาดาลีหลุดมาไม่ล้ำหน้านะครับ ดึงเข้าซ้ายแล้วกดลูกนี้ครับโอ้โห
สวย
สองศูนย์เลยครับ
สวยเหลือเกินครับ เหลียงดีๆครับสรัญยูหยอดเข้ามาได้สะบัด ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห
ดูครับ ยัดมาเสาแรกครับแล้วมงเช็ดเลยเลยครับบอลมันแรงก็จริงครับพยายามจะบังคับทิศทางให้เข้าเสาไกลนะครับโอ้โหขณะที่นครปฐมนี่มีโอกาสเจ็ดครั้งครับ
เวริตันครับ เปลี่ยนเข้าในออกมาลงสวยภาสกรคราวนี้ขอปั่น นัชชานนท์ยังไม่พลาดครับถอย
ดูครับ ได้ต่างปลอมแล้วจะปั่นไม่ปัดนี่เสียใต้คานแน่นอนครับอ่า
ลูกเตะมุมครับเปิดมาที่เสาแรกวรายุทธเคลียร์ทิ้งออกไปสรัญยูเปิดย้ำออกมาอีกทีได้ควิดตุงตะข่ายแล้วครับโอ้โห เคลียร์หรือเปล่าครับเหมือนจะมีธงขึ้นมาครับ ลูกโบงของเชกิดี้อาจจะไม่ได้ประตูครับ
ไม่ได้ประตูนี่ครับดูภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้นครับจังหวะโยนเข้ามาเนี่ยแม่ เป็นล้ำหน้านะครับ
วันจามาโขกหนุนไปอีกที คราวนี้ได้มงเช็ดได้หลุดไปแล้วคีดายิงโอ้โห ยังติดเซฟศิรเศรษฐ์ครับโอ้โหเหยียด ขาเซฟไม่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
จังหวะ นี่นะครับหลุดมาถึงคีดนาดีดขวาลูกนี้ยังติดขาศิรเศรษฐ์เอกปทุมชัยครับ โอ้โหได้ดีดแบบเต็มข้อเหมือนกันเลยครับ
เหลียงตัดเข้ามาไหลแล้วก็ตับบานคราวนี้ตุ้มตะข่ายครับโอ้โหอย่างสวยเลยครับ ลูกยิงของทางอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ครับชัยนาทฮอร์นบิลหนีห่างไปเป็นสามประตูต่อศูนย์
ดูครับจังหวะลุยขึ้นมาแล้วไหลคืนมากดขวาครับโอ้โห ยิงเสียบ เสาแรกเข้าไปเลยครับ ยิงขวาแบบไซก้อยนะครับโอ้โห
เปลี่ยนออกมาทางฝั่งซ้ายวรินทร์ไม่มีใครเข้าครับจ่ายยัดมาให้กับธนายุทธทำชิ่งมาได้ตะบันคราวนี้โอ้โหยังเซฟไม่ได้ครับณัชนนท์ โอ้โห แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีครับชัยนาทฮอร์นบิลเปิดบ้านเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ครับสำหรับเวลาการถ่ายทอดสดวันนี้หมดลงแล้วนะครับคุณวิษณุมีบำรุงแล้วก็ผมสุภเลิกศรีทองเขียวขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ